ฮัลโหล วันนี้ชวนเพื่อนๆมากินข้าวที่บ้าน สิบกว่าคน ก็เลยซื้ออาหารมาที่บ้านเต็มไปหมดเลย วลินวลินสวัสดีค่ะวลินวลินนี่นี่นี่วลินนี่จะดูเออหนึ่งสองสามเออวลิน ดูดูดู ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ นี่ลูกเพื่อนนะคะ รักมากวลินยิ้มสิคะ อืม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อันนี้ยิ้มแบบไม่เต็มใจใช่ไหมลูก อืม นี่มามีมามีอยู่นี่ เดี๋ยวจัดข้าวก่อน คือ ออกไปข้างนอกเบื่อแล้วซื้อของมากินมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีสปาเกตตี้ค่ะ พี่ขวัญพี่ขวัญ สวัสดีคุณลาหนู อ่ะ แล้วก็มี ริบ มาดูอ่ะใกล้ๆ ก็มีเนี่ยไก่ มีสปาเกตตี้แต่ปิดไปก่อนเพราะว่าเพื่อนยังไม่มาเดี๋ยวหายร้อน แต่ว่ามีเยอะเลยนะคะ มีเยอะมากเลยสลัดอีกอะไรอีกเต็มไปหมดอันนี้อะไรนะไปซื้อมาก็ลืม ลาซานญ่า เดี๋ยวตอนเย็นเพื่อนมาก็เย็นแล้วแหละตอนนี้ก็เย็นแล้วแหละ แล้วก็ อาหารสุขภาพดีก็ต้องมีนะคะ green vegetable มีอะไรอีก มาลินมาช่วยจัดไหม มาลินมาไหม คนสวยมากเหรอคะมามาช่วยพี่จัดเร็ว มาดูอะไรนี่เร็วการการหลอกเด็กเด็กก็ไม่มา หลอกเด็กๆก็ยังมาลิน มาลินนี่อุ้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล้มก็ไม่เป็นไรค่ะ มาลินมาดูนี่เร็วมาลินมาดูนี่เร็วหลอกได้เลยดีค่ะหลอกไก่แล้วกันเนาะมาลินนี่ไก่ปะ นี่ไก่มาดูไก่ดู ดูไก่ดู มาดูไหมดูไหมว่ากินอะไรดูไหมไม่หนีไม่หนีมาลิน มาลินมาออกกล้องหน่อยเร็วออกกล้องหน่อย ออกกล้องหน่อย ออกกล้องหน่อย เอา มาลินไม่อยากออกกล้องแต่ยิ้มใหญ่เลย กลับมาเหรอคะ ขโมยตัวดีกว่าขโมยตัวดีกว่าขโมยตัวดีกว่าขโมยตัวแล้วขโมยตัว ปึ้งหนูเดินไหนหนูเดินเก่งไหมฮะหนูเดินเก่งไหมฮะ หนูเดินเก่งใช่ไหมไหนโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะโบกมือให้กล้องหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อยฮัลโหล ฮัลโหลสิคะ ฮัลโหลสิคะ ฮัลโหลนะ bye bye หน่อย พี่นิวพูดได้นะ ฮัลโหลหน่อยเนอะงงเหรอ ดูสิว่าลินโดนไก่ กินไหม โอเคไปจัดอาหารต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่ เสร็จยัง บ้า พอแล้ว